สวัสดีครับ ผมนายพานุวิทย์ ภูขยันครับ ชื่อเล่นชื่อเจเจ มาจากโรงเรียนเอกปัญญาครับ เป็นตัวแทน Champ of the Champ ไปแข่งขันซีซั่น2ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติเดช ภูหนองโอง มาจากโรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ เป็นตัวแทนคนแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสเชื้อเจริญ ชื่อเล่นชื่อการค่ะ มาจากโรงเรียนสุรวิทยาคาร วันนี้มาแข่งขันคำคมค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไปสู่เวที Champ of the Champ ซีซั่น2ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ คิดว่าคงจะไม่ได้รางวัลแล้ว แต่ก็สุดท้ายก็ได้ ก็คงต้องซ้อมให้มากขึ้น ท่องศัพท์ให้มากขึ้น แล้วก็มีสติให้มากขึ้นค่ะ
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจที่ได้ที่หนึ่งเป็นตัวแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ก็เป็นเกมที่สูสีแล้วก็สนุกมากเลยครับผม แต่ละคนนะครับก็มีจุดมุ่งหมายที่อยากจะเป็นแชมป์เหมือนกัน มันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันดุเดือดมากขึ้นแน่นอนครับผม อีก 7 คนระวังตัวให้ดีนะครับ
ผมมาแล้วนะครับ
ปีนี้มา Champ of the Champ ครั้งแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ